สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับสมาชิก RE♡QUILL มีเมลตี้โบ
มีค่ะ
มีเตลฮะ
เครื่องบินผ่านมาบ้านเราด้วย
ไหนแนะนำตัวจากซ้ายหน่อยนะคะ
ซ้ายนี่ใครอ่ะ
นี่เลย
มีเจล มีเจล
ตามเดินไหม
แค่นี้เหรอสวัสดีครับ
โอเค
peanut ครับเย่เย่ peanut RE♡QUILL ครับ
สวัสดีค่ะไอละค่ะ
orangeji ส้มค่ะ
สวัสดีค่ะมัฟฟินบอลค่ะ
เราทั้ง5คนนะคะได้ทำภารกิจกันใน live ไปใช่ไหมก็คือการวาดตามโจทย์วาดโปสการ์ด
ใช่ใช่
christmas ตามโจทย์ให้ส่งมอบความสุขให้กับทุกคนนะคะ ตอนนี้ที่จริงเราแบบว่ามีเหลือออเดอร์แถมอีกอันนึงนะคะของคนที่ สั่งเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะขออนุญาตเอามาวาดในนี้หลังจบ live แทนนะคะ ซึ่งเราจะทำการสุ่มโจทย์กันจากโจทย์ที่ทั้งหมดที่เราคิดคำกันมาทั้งเกี่ยวกับ christmas และไม่เกี่ยวกับ christmas
กู
คำแรกเลยที่ได้
สุดสาครเปล่า
ท้องฟ้า
<coughs> อุ้ย
ท้องฟ้า
ดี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 
ว้าว
คำดูดีนะ ถุงเท้า
ว้าว
โอ้
ถุงเท้าบินบนฟ้า
ดู คำสุดท้าย ชิงช้าสวรรค์งานใหญ่แล้ว
My God
งานใหญ่แล้ว
ฉันไม่รู้ว่ามันจะเชื่อมกันได้ยังไงอะ
มีท้องฟ้า อะไรนะ
ถุงเท้าแล้วก็ชิงช้าสวรรค์
เท้าชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์นี่ใช่รายการสมัยเด็กปะ
ไม่เอาไม่เอา
รายการร้องเพลงอ่ะ
เออใช่ก็ใช่แหละ
น่าจะใช่แหละ
<laughs>
เราจะทำการจับเวลาวาดรูปทั้งหมด5นาทีนะคะ
Yeah.
และเราก็เริ่มได้นะ
โอเคอย่างแรกก็ต้องมีพระอาทิตย์ก่อน
เขียนชื่อ
พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ แล้วก็เมฆเมฆเมฆ
มีคนวาด
ก้อนเมฆต้องมีอะไรมีนก
ทำไม
ถุงเท้าบนชิงช้าสวรรค์ของใครไม่รู้วาดเพิ่มไหม
ของฉันเอง
โอ้โหสวนสนุกอย่างรวยมีชิงช้าหลายอันด้วย
เดี๋ยวแย่งกันขึ้นไงก็เลยไอ้นี่เออ
คนเข้าเยอะคนเข้าเยอะ เออใช่ไหม ชิงช้าสวรรค์ที่เป็นรูปถุงเท้า
น่ารักดีนะ
แล้วก็มีถุงเท้าที่มาขึ้นชิงช้าสวรรค์
ไหนๆทุกคนก็ว่าชิงช้าสวรรค์ไปแล้วงั้นเราวาดภูเขาแล้วกัน
ภูเขา
อันนี้อยู่ในโจทย์ปะ
อยู่ใน ไม่
ภูเขาหลังสวนสนุกไงมันก็ต้องมีไหมเออ เนี่ยแหละค่อยสมกับเป็นรูป
อ๋อ
เด็กอนุบาลวาดหน่อยมันต้องมีภูเขา
คือเมื่อกี้เราเพิ่ง live เปิดรับวาดรูปไปจบใช่ไหมถามความรู้สึกหน่อยเพราะเป็น
อ๋อ
live แรกในฐานะ RE♡QUILL เลยเป็นไงบ้าง
ตอนแรกแอบคิด
สนุกสนุก
จะไม่มีคนมาร่วมสนุกด้วยแต่ว่า
เออ
มีคนมาร่วมสนุกเพียบเลยรู้สึกใจมาก
จริงไม่คิดว่าแบบคนจะเยอะขนาดนี้
จริง
ที่จริงแบบว่า live จะสนุกได้ก็คือต้องมีคนดูมาร่วมนี่แหละเนาะยิ่งแบบ
ใช่
จริงครับอันนี้จริงเลย
มีคนมาร่วมเยอะมันก็ถึงจะสนุกมีส่วนร่วมด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากมา live บ่อย
อันนี้จริงเลยจริงพอ live ไปครั้งเดียวรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกเลยเฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนอ่ะฟ้าเหรอ
ฮะ
ใช่ใช่ฟ้า
ทำไมไม่มีไฟของผม
โอเค โอ้ my god เหมือนฟ้าขิดเลยเหมือนฟ้าขิดแล้วมองลงจากข้างบนโอ้ my god
<laughs> แย่มาก
หยุด
แย่
อย่า
เฮ้ยใจโย
เมื่อคุณไม่มา live
เฮ้ยทำไมต้น christmas ต้นนั้นมันใหญ่อะทำไมต้น
เมื่อคุณไม่มาอะไร
christmas ต้นนั้นมันใหญ่อะกลางภูเขาเลยอะ
ทำไมต้น christmas อันนั้นมีสองขา
เททันต้น christmas
ต้น christmas นะใส่ถุงเท้า
โอ้ my god แล้วก็มีน้องน้องม่วงด้วยนะคะน้องม่วงถือช่อดอกไม้
น้องม่วงขึ้นเอาไปให้ฉันเอาชานมไปให้ข้างบนเลยเหรอ
น้องม่วงมีปีกด้วยนี่
อุ้ยอุ้ยมีบวยอยู่บนเมฆเหลืออีก 1 นาที
แล้วเรียบร้อย
peanut ลอยเหรอ
ภาพ เป็น
ถั่วตก
น้ำ
บนก้อนเมฆ
ถั่วตก
ตกลงมาเป็นถั่วถั่วตกลง
ไหล ลงมา
คน
หมดทั่ว
คน
จินตนาการสูงส่งนะแต่ว่าหลังจากวาดมาหลายภาพรู้สึกภาพนี้ดูมีพัฒนาการนะแบบว่าดูมีเขาเรียกว่าอะไรอะดูเป็นภาพเดียวกันเป็นวิว
เออใช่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 เออภาพเดียวกัน
เออเป็นภาพวิวเดียวกัน
อ๋อเออใช่ภาพนี้ดูเป็นภาพเดียวกัน
เหลืออีก20วินะคะทุกคนนักวาดทุกคน
แต่ว่ามีปลาแองเกอร์อยู่บนภูเขาด้วยอะ
สนุกรีคิวนะคะ
ใช่ต่อจากนี้
ทำไมมีปลาลอยอยู่ด้วย
พวกเราก็จะมาเล่นอะไรกันแบบนี้นี่แหละที่เด็กอนุบาลเขาชอบเล่นกัน
เออ อ๋อ พายุมันพัดพาขึ้นมา What?
โอ้โห
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะหมดเวลาจ้า
เย
เอ้๊เราก็จะหาอะไรสนุกสนุกมาเล่นกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นไว้
ต่อไปก็วาดทอร์นาโด
ฝากติดตามช่องทางของพวกเรานะคะ ใครยังไม่ได้ subscribe ช่องนี้ก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กันนะคะ แล้วก็ติดตามช่องทางโซเชียลใหม่ของ RE♡QUILL ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ของ Member ด้วย แล้วเจอกันนะคะในครั้งหน้า ถ้ามี live ก็อย่าลืมมาดูกันนะ โอเคทุกคน บ๊ายบาย
เย้
พร้อมกันนะ 3 2เอายังไม่นับเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
อ่ะ บ๊ายบาย
บาย